สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรนะครับ เป็นเกม pre-season ระหว่าง BURIRAMUNITED ครับ พบกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมครับ สุภูสอนขวัญและคุณฤทธิเดชกลิ่นจันทร์เราพาคุณผู้ชมมาที่บุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียม
วันนี้กติกาพิเศษอ่ะพี่เจมส์
ใช่นะครับ ก็จะลงแข่งขันกันสาม quarter quarter ละ สี่สิบห้า นาที เพราะเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับ
เต็มกราฟ
แล้วก็มีการเปลี่ยนสลับตัวผู้เล่นได้ตลอดเวลานะครับอย่างที่บอกว่านี่เป็นเกม
ครับ
pre-season แน่นอนว่ากฎกติกาต่างๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสองสโมสร
ตกลงกัน
ตกลงกันเพื่อที่จะหาจุดลงตัวที่สุดในการที่จะพัฒนาทีมเพื่อเตรียมทีมสู่ความพร้อมในซีซั่นใหม่
ใช่ เพราะฉะนั้นในวันนี้เตะกันต้องบอกว่าเกินเก้าสิบนาที
ครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดให้สัญญาณครับ เริ่มเกมการแข่งขันครับ เคาะมาให้โดสุดะ ไปที่โดอิ โดอิคลองบอลอยู่ แล้วยิงเลยครับ โอ้โห ดื้อๆครับ โอ้ อันนี้ดื้อไปหน่อยครับ
เด็กดอยครับ
ครับ
แหมบอลเข้าเหลี่ยมขวาแล้วบุรีรัมย์ก็ไม่มีใครประกบชิดนะครับขอลองหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้น้ำหนักครับยิงลูกนี้ตรงตัวเข้ากรอบก็จริงแต่ว่าสบายครับเอทลิตตั้งซองรับสบายเลย
บอลออกมาทางซ้ายเอาละครับ โอเซจิ้มต่อให้เอกนิต ข้างหน้ามีหลายคนครับ เอกนิตจี้เข้าหาแล้วไหลช่องนี้มา ซัดด้วยซ้ายลูกนี้ โอ้โห โอ้โห นี่หลอกยิงเสาแรกครับ โจเอลโลเปสปิซาโน
หลุดมาเลยครับสตอยควิดหลงตำแหน่งครับแล้วดูเจ้าบุ๊คครับจ่ายตัดหลังมาแล้วโจเอลโลเปสครับเลือกยิงเสาแรกแต่เอทลิตครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมบุรีรัมย์ถึงกล้าลงทุนเอาประตูระดับนี้มาเล่นครับดูครับเสาแรกปัดออกหลังเฉยเลยครับโอ้โห
นี่ครับ
คือหลอกยิงแล้วครับแต่ไม่หลงครับเอทลิตครับ
เปิดออกซ้ายมา โอเซครับ โอเซ มองหาเพื่อนครับ โอเซ วนกลับมาตั้งเงินที่เอกนิต เอกนิต แปะต่อโลเปส โลเปสให้โอเซ โอเซ ล็อกเข้าขวาแล้วเปิดโขกลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
โดยครับ โอ้โห
โอ้โหเอา
โขกเช็ดๆลูกนี้ครับ
ไอ้หนุ่มเด็กดอยครับโทโมยุกิโดอีครับเลือกเปิดแล้วดูโดอีครับ วิ่งมาหม่งเสยแล้วคือจังหวะหม่งเสยกับหลังเนี่ยสัญชาตญาณล้วนๆครับไม่ได้มองด้วยครับว่าหม่งตามสัญชาตญาณครับแล้วดูมันมุมดิบครับ
โอ้โห
เอทลิตไปสุดมือแล้วไม่ทันครับโอ้โหลูกนี้มันเบียดเสาเข้าไปเลยครับ
คือลูกนี้เนี่ยดูกาวรับไปเต็มๆนะครับ คือไปยืนมองบอลอยู่ไม่เห็นครับว่าโดอีกสอดเข้ามา โอ้แล้วต้อง
คือถ้าจะกินเอทลิตต้องกินมุมนี้ครับ
มันสุดๆจริงๆครับ โอ้โหเนี่ยครับ เอาแล้วครับ หนึ่งศูนย์ครับ โอ้แล้วนี่ครับ ขอดีใจหน่อยครับ ถ้าเขา ให้สุภชัย สุภชัยโดนผลัก โอ้เอาเตียทรไปได้เตียทรเปิดเข้ามา โรเบิร์ตเอาบอลลงแปะต่อให้บิโซริโอ้โห ยิงลูกนี้ก็ ยังไม่ได้ครับ
มาของธีราทรนะครับเปิดมาแล้วดูครับ โรเบิร์ตแปะต่อเดียวครับให้กับบิโซรี่ปั่นลูกนี้ครับ บอลหลุดเสาดูว่ามุมนี้เนี่ยฉลับหรือโดนเซฟใครไหมครับจังหวะเอียงเอียงยิงมาแล้ว
อืม ธีรทรเพื่อนขออยู่ธีรทรให้มาช่องนี้ปีเตอร์ปีเตอร์ก้มหน้าปาดมาตรงกลางแล้วแตะหนึ่งทีโรเบิร์ตยิงเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหลูกนี้ยิงด้วยเซนเลยครับ
โอ
ยิง้ดีจริงครับ
ย สุดยอด brother ครับนี่เป็นไง้
โอ
ธีราทรเนี่ยรอเพื่อเติมแล้วป้ายมาลูกนี้โอ้โหลายพอดีเป๊ะครับแล้วหักกลับมา จับหนึ่งทีแล้วหักข้อโอ้โหลอดขาโอเซ่เข้าไปครับ
โอ้โห
คนป้ายมาเนี่ยดูครับจังหวะหลุดมาครับปีเตอร์ย้อนมาโรเบิร์ตแตะหนึ่งทีแล้วหักข้อครับโอ้โห
นี่คือ connection ทางสายเลือดครับพี่ส่งให้น้องน้องส่งให้พี่ดูครับดูเขาจบครับโอ้โหเนี่ยครับ
โอ้โห สุดยอดครับสมกับสามพี่น้องของเราครับ ปีเตอร์โรเบิร์ตแล้วก็แม็กครับ
ไม่ <laughs> คุณไปเกี่ยวตอนไหนวะเนี่ย
<laughs> ผมพี่ชายคนโต
อ่า
แม็กซู
ครับ
อ่าแล้วเขา
ช่วงห้านาทีสุดท้ายของครึ่งแรกแล้วนะครับใน quarter แรกนะครับขอไปเปิดมาครับธีรทรแล้วบอลตกตรงนี้พิซลี่โคกแล้วโอ้โห ต้องบินปาดครับบอดานอวิชแล้วหลังเนี่ยไปโดนกับเสาซะด้วย นี่ครับดูครับมงกดเลย
บอล นี่ครับกระโดดนี่กระโดดเสร็จครับตะโกนในใจไม่ต้องบินให้สูงดังใครเขา ขอแค่บินปั่นบอลก็พอไหว
เออ
โอ้โหลงตกลงมาหลังกระแทกไม่เป็นไร สู้ต่อไปบ็อกดานโนวิดเอ๋ยแต่ว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวนะครับจบ quarter แรกครับสี่สิบห้านาทีครับเป็น บี จี กับบุรีรัมย์เสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ นี่ภาพจับมาแล้วครับ สุหน้ากูลิกกดลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ต้องปัดเลยครับ กองหน้าสัญชาติเซอร์เบียครับ
ดูจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งครับ กดด้วยขวาลูกนี้บอลในน้ำหนักดีนะครับ
ถ้ามาอยู่ที่บอลยิงแน่นอนมูลิกกดเต็มข้อ้เลยโอ้โห
โอ ย
ว่าบอลเข้ากรอบด้วยแต่ว่าสรานนท์ครับรับไว้ได้ ให้ดูจังหวะฟรีคิกครับของมูลิกครับปั่นโค้งๆแล้ว บอลไม่ห่างตัวเท่าไหร่แต่ก็ยิงน้ำหนักทิศทางได้เลยครับ ลูกพุ่งมาแล้วฮุกเข้ากรอบเหมือนกันครับ ขอโทษขอโพยกันไปแล้วยิงไกลเลยโอ้โห
อุ้ย ลูกยิงของชินภัทรครับ
โอ้ยจะล่อทีมเก่าจะล่อเพื่อนเก่าซะแล้ว
โอ้นี่ครับตั้งป้อมยิงเมื่อสักครู่นี้
เจ้าบอมชินภัทรครับกดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงขี่พายุทะลุฟ้า
โมลิกเงยหน้ามาธนกฤตขอบอลอยู่โมลิกไปเองครับโมลิกให้เอาแล้วครับธนกฤตวนกลับมาแล้วจ่ายโมลิกแตะเข้าขวายิงเลยโอ้โหสรานนท์ครับอ่านอยู่แล้วครับ
โอ้โหจังหวะนี้ทำกันสวยแล้วครับ บอลเดินสายก็จังหวะนี้ครับดูครับจังหวะอันนี้ภาพช้าดีกว่าเออมูลิกได้ยิงครับแต่ติดเซฟสลานนท์ครับ
นี่ครับจังหวะจ่ายมาดีมากนะครับแล้วปิดตัวยิงลูกนี้นี่สรานนท์อ่านอยู่แล้วนะครับ
แต่ถือว่าวางเท้าจัดระเบียบร่างกายดีนะครับแม้ว่ารูปร่างจะสูง
จะมีสักคนหนึ่งที่โดดเด่นใน period ที่สองก็ธนกฤษนี่แหละครับแล้วให้มาช่องนี้คราวซิชไม่ทันครับ บอลของนิโคลิชครับไม่แม่นครับ
แล้วก็จบ สี่สิบห้า นาทีใน period ที่สองนะครับเสมอกันอยู่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งยังยิงประตูเพิ่มกันไม่ได้ครับ
ธนกฤษเปิดไปเสาสองลึกมงชงกลับเข้ามาแล้วโขกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ อิลฮันฟานดี้ครับโอ้เอาละครับบุรีรัมย์ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้แล้วยิงทีมเก่าด้วยครับอิลฮานฟานดี้ครับธนกิจเปิดไปเสาสองครับแล้วคนโหม่งกลับมาเนี่ยชินภัทรครับโอ้โห สองนักเตะเก่า บี จี ครับ
ครับ
ชินภัทรหม่งตั้งและอิลฮานเนี่ยอยู่ตรงนั้นคนเดียวครับขึ้นเทคโอ้โหเรียบร้อยเลยครับจ่อๆครับ
นี่ครับจริงๆบอลนี่มันก็ไม่ได้โดนหัวเลยเดี๋ยวดูอีกครั้งนึงครับ
โอ้เจ้าตัวขึ้น
เหมือนจะโดนหัวไหล่แล้วก็คือโดนเฉียดบางๆแล้วก็เข้าไปยิงได้ทุกจุดโอ้จูบตาสโมสรเลยครับ
นี่ครับ นี่ครับโอ้ โอ้แต่ท่านี้เนี่ยแฟนบีจีอาจจะแหม
โอ้โห
ไอ้หนู
บีจีดักได้ไหมกฤษดาเก็บบอลได้ให้เอาแล้วครับเอ็มมาบิเว่ยิงด้วยซ้ายโอ้โห บอลเหินข้ามคานออกไปครับ พลิกเข้ามาเอ็มมาวิเว่ยิงด้วยซ้ายลูกนี้มันเหินข้ามคานไปครับ ออกทางขวาครับสุรชาติ ป่ายแล้วครับพงรวิทย์สปีดพงรวิทย์จี้เข้าหาพงรวิทย์ให้ต่อมาสุรชาติเปิดมาโขงลูกนี้แล้วเซฟได้ครับชัดชัยโอ้โหเอาละครับ
โอ้ ย คนให้ดูครับนี่พี่บอยเหมือนรู้ว่ากำลังจะโดนเปลี่ยนครับขอเซฟโชว์ก่อนออกครับฉัตรชัย super save แล้วก็ แวบๆนี่ก็จะเป็นกรพัฒน์นารีจันทร์ครับอีกหนึ่งประตู ประสบการณ์สูงเลยครับกรพัฒน์นี่ก็เล่นไทยลีกหลายทีมนะครับ
สารัตฝากให้เอมิเว่แล้วให้ช่องนี้ชนาทิพย์ชนาทิพย์ยิงเองลูกนี้ติดแล้วพงรวิทย์จับบอลไม่อยู่ยิงอีกทีนึง
อุ้ย
มันดีเหลือเกินครับ
ยอดผู้ชมวันนี้ครับที่เขากระโดงครับบุรีรัมย์ซิตี้สเตเดียม หนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบสาม คนครับ
ฝั่งที่เป็นตรงที่ตั้งกล้องเนี่ยเต็มนะครับ
โอ้แล้วดูเต็มเลยครับดูกองหลัง ห้าหก คนของบุรีรัมย์ครับเต็มเลยครับ <laughs> ไม่มีเบอร์สักคนครับ โอ้โหเออเอาดูฟรีคิกครับสารัตเท้าขวา
เออ
แล้วปั่นเลยโอ้โหเซฟอีกแล้วกรพัฒน์
โอ้โห
โอ้โห ฟอร์มเข้าตากรพัฒน์ครับคือไม่แปลกทำไมบุรีรัมย์ถึงถึงคว้าตัวมานะครับก็จะมาเป็นสาม เรียกว่าประการด่านสุดท้ายครับเอเทริชฉัตรชัยแล้วก็กรพัฒน์ครับ
พุทธวงศ์โอโดนอาทิตย์ โอ้เก็บกินง่ายๆแล้วก็พุทธศิลป์เป่านหวีดหมดเวลาครับจบสามพีเรียดครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะบีจีปทุมยูไนเต็ด สองต่อหนึ่งครับ